ฟุตบอลวันนี้เป็นเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับอาร์เซนอล ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องไว้ด้วยครับ ความพร้อมเกมนี้ไปเริ่มที่อาร์เซนอลของมิเกล อาร์เตต้าครับ ลงเล่นในถ้วยใบนี้ในฐานะรองแชมป์พรีเมียร์ลีก เกมนี้จะไม่มีกาเบรียล เชซุสกับโอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโกที่เจ็บ ส่วนบุคาโยซาก้าต้องรอเช็คฟิต ส่วนดีแคนไรท์กองกลางค่าตัวแพง จะเชื่อมเกมกับโทมัสปาเต เช่นเดียวกับยูเรียนทิมเบอร์แนวรับคนใหม่ ส่วนขุมกำลังอื่นๆ ทั้งวิลเลียมซาลิบา กาเบรียลมากันเยส มาตินโอเดกาและไคฮาเวิร์ดพร้อมลุย ด้านแมนซิตี้คว้า 3 แชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และ FA คัพช่วงปิดฤดูกาลพวกเขาปล่อยตัวเทพทั้งอิลคายกุนโดกานและลิยาดมาเลสออกไป แต่ได้มาเตโอโควาซิชกับยอสโกกวาดิโอกองหลังตัวใหม่ที่ย้ายมาจากแอลเบไลซิกด้วยค่าตัว 77 ล้านปอนด์มาแทน เกมนี้จะขาดเควินเดอะบอยจอมทัพที่ยังไม่ฟิต ส่วนตัวอื่นๆ รูเบน ดิอาส โรดี้แบร์นาโดซิวา ฟิลโฟเดน แจ็คกีลิสและเออร์ลิงฮาแลนด์พร้อมลุย ฟันธงถูกใจ แอดไลน์ @สิงห์สนามคอบอลโตจริง ร่วมทีมไปด้วยกัน แอดไลน์ @SINGSANAM ความน่าจะเป็นของเกมนี้สถิติเจอกันปีที่แล้วแมนซิตี้ข่มมิดชนะรวด แต่ปีนี้ทีมเปลี่ยนแปลงเยอะ การหายไปของกุนโดกันและเดอะบอยส่งผลแน่ ขณะที่อาร์เซนอลปีนี้เสริมทัพดี แต่ยังมีปัญหาเรื่องเกมรุกจังหวะสุดท้ายเชื่อว่าเกมนี้สู้กันสนุกสูสี โอกาสจบด้วยการเสมอกันใน 90 นาทีมีสูง ดังนั้นขอชี้เป้าลุ้นเชียร์อาร์เซนอลได้ลุ้นยาวๆ อยู่ปืนใหญ่ดีกว่า